สวัสดีครับ สวัสดีครับเด้อ สวัสดีครับ พี่ใบขิง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วิถีอีสานบ้านนามื้อนี้กลับบ้านครับ เลยพามาย่างเล่น ขี่รถเล่นริมหนอง นี่ครับ เดี๋ยวพาขี่เบิ่งบรรยากาศโดยรอบครับ หนองพระบุ อยู่นี่แหละครับ ตำบลพระบุ อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นนะครับ พอดีมื้อนี้วันหยุดก็เลยพาลูกพาเมียกลับมาเล่นบ้าน เดี๋ยวพาเบิ่งหนองบรรยากาศโดยรอบครับ ครับผม อันนี้พามาเบิ่งฐานบั้งไฟนะครับนี่ อันนี้ฐานบั้งไฟ อยู่นะครับ หนองพระบุ พอดีปีนี้เพิ่นบ่ได้มาจูด เพราะมีประเพณีปีนี้ ย้อนติดโควิด อยู่ซุหม่องนะครับ บ่ว่าอยู่ไส ติดโควิด บั้งไฟติดโควิด ก็สิบ่ค่อยได้จูด บ่มี นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบ วันนี้เพิ่นลอกใหม่นะครับนี่ นี่เพิ่นลอกใหม่นะครับ ฝั่งทางพุ้นก็จะเป็นศาลพญาตะปูครับ ฝั่งทางพุ้นก็จะเป็นเทศบาลตำบลพระบุ เดี๋ยวพาขี่เบิ่งรอบๆ เบิ่งครับ เดี๋ยวพาเบิ่งโดยรอบนะครับ เดี๋ยวพาขี่อ้อมหนองเบิ่ง เดี๋ยวพาไป พาขี่เบิ่งโดยรอบ